ครับผมก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้า คุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยครับผม วันนี้วันที่ร้อนมากๆอีกวันหนึ่งนะครับผมที่ศรีสะเกษบ้านผมร้อนมากๆเลยครับผม อันนี้กำลังดอกกำลังจะบานนะกำลังเริ่มเริ่มมีดอกออกมา เช้านี้ก็ขอบคุณตอนเช้านะครับผมขอบคุณคุณลุงนะครับผมคุณลุงใจดีนะครับผมคุณลุงสมหมายอยู่ที่สุดสมุทรปราการขอบคุณคุณลุงมากๆครับผมแล้วก็ ขอบคุณไปทางคุณกัญญามนที่กระบี่ด้วยนะครับผมขอบคุณทั้งสองท่านมากครับผม เดี๋ยวมาดูชมต้นนี้กัน อันนี้คือจะพูดเรื่องต้นนี้กันนะครับผมก็ อันนี้เป็นไม้ประกอบ อันนี้จะ ไหม กลวยข้างในกลวยดอกข้างในก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆสวยแล้วก็จะมีสีขาวสีผุดปะปนมาด้วย ไม้เหล่านี้จะดูดูสวยนะ ดูสวย ตัวนี้ก็ดอกกำลังจะบานเองครับผม อันนี้ยังยังยังไม่ว่านะเอาไว้ก่อนนะไว้ก่อน พอดีร้อนมากผมไม่อยากทำงาน <laughs> ร้อนมากเหนื่อยมาก อันนี้เพชรบรรณานะเป็นไม้เสียบกิ่งกำลังออกฟอร์มเลยนะ อันนี้ปดบ้วนสวยนะ ตัวนี้ลีลาสวยนะ ตัวนี้เนี่ย อันนี้คู่ละสามร้อยนะ เป็นไม้เสียบกิ่งเพชรบรรณานะ อันนี้ ตอนลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์นะใช้ตอนลูกผสมญี่ปุ่นญี่ปุ่นฮอลแลนด์มาเสียบเพชรบรรณา อันนี้เพชรบรรณากิ่งตัวนี้จะกิ่งสวยมาก อันนี้กิ่งนะสวยนะ อันนี้ต้นเล็ก อืมเป็นต้นเล็กนะ เล็กเล็กกิ่งนะ เล็กขนาดนี้เห็นไหมเทียบกับมือนะ อันนี้ต้นใหญ่หน่อย ใหญ่หน่อย คู่นี้สองร้อยห้าสิบบาทเองนะ อันนี้ไม้เพชรบรรณาลอกกิ่ง นะสามร้อยแปดสิบบาทสำหรับค่ำคืนนี้ เพชรบรรณาพ่อเมล็ดลอกกิ่งนะ อันนี้สวยนะ กิ่งกิ่งคู่ละห้าร้อยนะ อันนี้ เพราะว่าขายยากก็เลยขายไม่ได้ <laughs> ก็เลยว่าขายสามร้อยแปดสิบเพื่อซื้อ ไม่ซื้อได้ยุกเก็บแล้วให้มันโตแล้วออกดอกสวยๆจะเอามาอวด เดี๋ยวมาดูตัวเชฟต้นนี้ครับผม อันนี้ ก็มีหลายท่านนะถามต้นนี้เข้ามา มีคุณพ่อ ถามเข้ามา ก็ยกยอดให้คุณพ่อนะครับผมสำหรับไม้ต้นนี้ ต้นเล็กไหมคุณพ่อเล็กมากนะคุณพ่อเทียบนิ้วมือผมนะ ต้องดูว่าเล็กจริงนะเพราะว่าไม้ต้นเล็ก ผมพยายามเอาตรงต้นนี้ พยายามจะไม่ขายนะพยายามจะไม่ขาย แต่ก็มีข้อความ นะครับผมข้อความความหนึ่งที่ผม อ่านแล้วก็รู้สึกซึ้งใจมาก คุณพ่อว่า ชอบไม้ต้นนี้อยากได้ต้นนี้ ได้ดูดอกต้นนี้แล้วก็ทำให้นึกถึงตอนวัยเป็นเด็ก ผมยินดีจะขายต้นนี้คุณพ่อ ในราคาอาจจะแพงหน่อยนะคุณพ่อ เดี๋ยวให้คุณพ่อทราบราคาแล้วก็อยู่ที่คุณพ่อจะตัดสินใจว่าจะรับต้นนี้หรือไม่รับ จริงๆต้นนี้ตอนแรกผมพยายามจะไม่ถ่ายนะ พยายามเก็บไว้ด้วยก็มีมีอยู่ประมาณสามสิบท่านที่ที่เจอนะที่เข้ามาทักแล้วว่ามาเจอต้นนี้ แต่ผมก็ ยืนยันว่าจะเก็บไว้ขยายพันธุ์ เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับผมคุณพ่อต้นเล็กนะคุณพ่อดูนิ้วมือผมนะต้นเล็กนะต้นเล็กนะ ต้นเล็ก แต่จะแพงมาก แต่ว่า บางครั้งนะครับผมชวนชมก็จะเลือกเจ้าของนะครับผมบางครั้งก็จะเลือกเจ้าของ ก็ขออนุญาตพูดแบบนี้นะบางบางทีนะเรามีเงินอาจจะซื้อไม่ได้บางต้นอันนี้เรื่องจริงนะมีเงินอาจจะซื้อบางต้น อาจจะซื้อบางต้นไม่ได้บางต้นก็ขาย ทุกวันทุกวันก็ขายไม่ได้อาจจะรอเจ้าของที่เหมาะสมที่เข้ามาที่เข้ามาซื้อนะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะบางครั้งนะที่ผมทำงานมาก็สังเกตดู แล้วต้นนี้ถูกตากับคุณพ่อ ผมก็เลยถือถือตาชะตากับคุณพ่อที่ ในข้อความที่ที่ที่ผมได้อ่าน แต่แล้วได้อ่านแล้วก็ทำให้รู้สึกซาบซึ้งใจ ผมก็ตัดใจยกต้นนี้ให้ เป็นไม้ดอกชั้นเดียวนะครับผมที่สีสันไม่ต้องพูดถึงนะ เวลาออกดอก สามารถสะกดเราได้เลยอยู่กับต้นได้ตลอดเวลา อันนี้ผมพยายามจะไม่มาถ่าย <laughs> พยายาม พยายามไม่ไม่ถ่ายนะต้นนี้ จะทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆแต่ไม้ตัวนี้เป็นไม้ดอกชั้นเดียวนะเป็นไม้ดอกชั้นเดียวพื้นสีเดียว สี บอกว่า ไม่ใช่ว่าไม้ที่สวยมาก เป็นดอกสีชมพูที่หาได้ยากมาก เป็นไม้เกิดจากการเพาะเมล็ด น่าจะมีต้นเดียวนะ น่าจะเป็นต้นเดียวที่ทำได้ แต่ว่าจะแพงนะคุณพ่อราคาคุณพ่ออยากรู้เนาะ ต้นนี้ เล็กมากแต่ก็แพงมากนะอันนี้ผมผมขายที่สองร้อยนะตัวนี้สองร้อย สองร้อยเดี๋ยวผมจะแถมตัวนี้ให้ด้วย อันนี้เป็นชั้นเดียวเหมือนกัน อันนี้ไม้แบบนี้ก็ผมมีเยอะไม้แบบนี้ผมมีเยอะอันนี้เป็นไม้ที่ตัวนี้จะเป็นไม้ที่เก่ามากมากนะครับผม สมัยที่เราเป็นเด็กๆเป็นวัยรุ่นอันนี้เป็นเป็น ดอกชั้นเดียวเริ่มต้นที่ผมทำงานนี่คือตัวนี้ ต้นแม่ใหญ่มากๆต้นแม่ใหญ่มากๆอันนี้เกิดจากการเพาะเมล็ดเช่นกันผมเพาะเมล็ดขึ้นมา ตัวนี้ อันนี้แถมให้เป็นไม้แถมนะคุณพ่อแถมตัวนี้ให้ อันนี้ก็เป็นไม้เก่าๆ ก็ให้ไปอยู่เพื่อนกันตัวนี้เป็นไม้ใหม่นะเป็นไม้ใหม่แต่ว่าดอก จะบอกถึงว่าบอกถึงความเก่าแก่มากๆดอก จะทำให้นึกถึง นึกถึงวัยเราเป็นเด็กนะช่วงเก่าๆที่คุณพ่อบรรยายออกมา ผมขายให้คุณพ่อตัวนี้ สองร้อยแถมต้นนี้ก็แล้วแต่คุณพ่อเข้ามาดูแล้วก็ผมบอกว่าแจ้งคุณพ่อแล้วว่าทางไลน์ให้คุณพ่อดูรายละเอียดไม้ก่อนถึงค่อยตัดสินใจเข้ามาซื้อ แต่ราคาก็บอกว่าจะแพงนะคุณพ่อจะแพง เชิญชมบางต้นนะครับผมที่ที่พูดไว้ก็รอเจ้าของที่แท้จริง อันนี้เรื่องจริงนะเรื่องจริง อันนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีท่านไหนถามมานะถามมาหลายท่านนะผมเคยถ่ายครั้งหนึ่งที่มีดอกถ่ายแวบๆหรอกไม่ถ่ายโดนเต็มๆหรอก ถามมาหลายท่านแต่ว่าผมก็ ปฏิเสธไปทุกท่านว่าผมจะเอาไว้ขยายพันธุ์ วันนี้ ขายให้คุณพ่อครับ ก็ราคาจะโหดหน่อยนะคุณพ่อ ราคาจะโหดหน่อย ถ้าเปรียบเทียบกับไม้แบบนี้นะ อันนี้ไม้ต้นละแปดสิบบาท อันนี้ต้นละแปดสิบบาทนะต้นนี้แปดสิบบาทอย่างนี้ จะแตกต่างกันลิบลับลิบลับแตกต่างจะแตกต่างกันมากนะกับราคาไม้ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ อันนี้ถือว่าไม้ทำใหม่ยังกิ่งเล็กอยู่ อันนี้แปดสิบบาท แต่ตัวนี้ตัวเล็กมากทำไมถึงสองร้อย ก็ คิดเอาตามนั้นนะว่าคุณค่าจะอยู่ตรงไหน คนทำจะชมนะครับผมก็ ถ้าไม่ทำจริงนะเราจะไม่รู้นะถ้าเราทำสวนจริงๆเราจะรู้ว่า กว่าจะได้มาหนึ่งแต่ละแบบนะแต่ละต้นเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผมกว่าที่จะทำได้ผมมีชมเป็น นี่สวนหนึ่ง โน่นมุมหนึ่งโน่นสวนที่เช่าอีกฝั่งหนึ่งโน่น ก็สามที่ กว่าจะได้มาแต่ต้นแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ แต่แบบนี้ง่ายแบบนี้มีง่ายมีเยอะแบบนี้พอมีเยอะแบบนี้มีเยอะแต่นี่มันไม่ใช่ว่าเราจะได้มาง่าย ก็วันนี้ร้อนมาก ไม่ต้องขายอะไรหรอก อันนี้อาจารย์ทางบุรีรัมย์นะครับผมเสียบใหม่มีจะช้ามากผมว่าจะให้ไปสองต้นนี้นะ สองต้นนี้ก็ผมดูแล้ว อันนี้จะเป็นเฟอร์รี่นะ ตัวนี้จะเป็นหงฟ้านะ ตัวนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าอะไรนะตัวนี้จะเป็นมังกรทองนะ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะสองกิ่งผมว่าผมจะให้ให้นี้ไปก่อนนะเผื่อเผื่อดูนะเผื่อเผื่อเข้ามาชมแล้วก็ค่อยทักบอกว่าจะรับไหมถ้าไม่รับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดตัวใหม่ให้อันนี้ให้ดูก่อนนะให้ดูก่อนนะอาจารย์ที่บุรีรัมย์นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าจะเหมาะสมกับ กับกับกับที่ให้ผมมาไหมเงินก็รับมาแล้วนะใช้หมดแล้ว อันนี้ของคุณลุงนะของคุณลุงสมัยที่สมุทรปราการนะชุดนี้ห้าต้นอ๋อนี่ของคุณนะครับผมกัญญามนนะครับผมอันนี้ อันนี้เริ่มจะออกไปเรื่อยนะอันนี้คือยิมเมนกำแพงนะอาจกำแพงจะแพงนะอันนี้เป็นไม้ลักษณะแบบนี้ไม้เกิดจากธรรมชาตินะไม้เพาะเมล็ดอาจจะยังไม่รู้ว่าดอกแบบไหนนะลุ้นเอาอย่างเดียวดอกแต่ว่าชั้นเดียวแน่นอนไม่รู้ว่าดอกแบบไหนนะชั้นเดียวแต่ว่าถ้าเป็นกำแพงที่ตัดยอดเสียบ อันนั้นตัดยอดเสียบตัดกิ่งมาเสียบแล้วออกกำแพง อันนั้นราคาจะแพงมาก ก็ขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อยนะ ตามความสวยงามถ้าสวยงามก็ ห้าร้อยถึงหลักพัน อันนี้จะเป็นกำแพงจากลักษณะแบบนั้นราคาจะแตกต่างกันไป แต่นี่ก็ ก็มีที่เนี่ยก็มีส่งสองท่านแล้วเนาะก็อีกท่านหนึ่งก็ก็อาจารย์ เดี๋ยวเผื่ออาจารย์ดูอาจารย์ทักมานะครับผมมาทักเดี๋ยวผมทักตอบ <laughs> อันนี้ก็พิจารณาอันนี้ไม่ใช่ขี้เหร่นะ ยังไม่โตนะยังไม่โตยังไม่ออกฟอร์มยังไม่มีดอก สามร้อยถูกที่สุดอันนี้สองร้อยห้าสิบบาทว่าถูกที่สุดแล้วถ้าต้นนี้ต้นเดียวนะถ้าเราไปซื้อตามสวนนะเพราะว่าต้นละสามร้อยแน่นอนที่จะขายให้นะ ไปเดินที่ได้สวนยังไงก็ได้สามร้อยแน่นอนอันนี้ผมเอาสองร้อยห้าสิบบาทเอง อันนี้ก็เช่นกันวันนี้นะสามร้อยแปดสิบบาท เท่านั้นแหละเอาแค่นี้ แต่ว่าถ้าไม่ซื้อก็ดี ผมจะไม่เหนื่อย <laughs> เพราะผมร้อนมากผม มันก็ไม่ไหวนะทำงานทุกวันมันก็อยากได้ตังค์นะไม่ใช่ไม่อยากได้ตังค์เพราะเรื่องค่าใช้จ่ายทุกอย่างในในครัวเรือนในบ้าน แต่ว่าบางครั้งมันเหนื่อยเกินไปมันก็ไม่ไหวนะต้องมา ลงคลิปตัดแต่งต่อคลิปแล้วตัดคลิปลงคลิปแล้วก็ต้องมาถอนต้นไม้เตรียมเขียนชื่อ ผมยิ่งเขียนชื่อโง่ๆอยู่ <laughs> เขียนเขียนผิดเขียนถูกอยู่ เขียนเอาเขียนเอาไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้เขียนเอานะ อันนี้ลูกชายก็อยากเล่นเหลือเกินโอเคครับผมขอบคุณขั้นขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ